นักเรียนดูในสมุดของนักเรียนแล้วก็เปรียบเทียบกับที่ครูกำหนดให้นะคะก่อนที่จะอ่านเป็นทำนองเสนาะเราจะอ่านธรรมดาก่อนนักเรียนอ่านธรรมดา เวลาอ่านอ่านยังไงคะ การแต่งฉันทลักษณ์ในการแต่งกลอนวรรคหนึ่งจะมีกี่คำ8 คำแต่บางครั้งนะก็มีข้อยกเว้นว่าไม่ต่ำกว่า7ไม่เกิน9แต่ถ้ามี8คำนักเรียนจะแบ่งว่าการอ่านได้ง่ายใช่ไหมคะถ้า7คำนักเรียนต้องดูให้ดีถ้ามี9คำนักเรียนต้องดูให้ดีนะคะ การเว้นวรรคในการอ่านในแต่ละวรรคนะคะก็คืออ่านแบบ3 2 3 3 2 3นะคะก็จะรวมเป็นกี่คำคะ8คำนะคะ ความโกรธนั้นเว้นวรรคไว้นะคะใช้ปากกาสีแดงขีดขั้นไว้นะคะ ความโกรธนั้นมันเหมือน ขีดไว้นะ3ใช่ไหมคะ2 3ก็คือทะเลบ้านะคะ วรรคที่1ดูไปทีละวรรคนะคะ คลื่นซัดซ่าขีดไว้นะเครื่องหมายทับนะขั้นไว้ สาดโคลมเครื่องหมายทับไว้โหมถลาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นการแบ่งแบบ3 2 3อ่านง่ายไหม อ่านง่ายไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูในบทต่อไป นะดูในสมุดของนักเรียนนะคะลมกระหน่ำ เครื่องหมายทับซ้ำคลื่น เครื่องหมายทับคลื่นคลื่นมา ทีนี้แบ่งเป็นไหมแบ่งเองได้ไหมคะ ลองแบ่งเองนะคะเหมือนอุรา พลุ่งโชติเพราะโกรธคลั่นดูในสมุดนะคะอย่าคุยกันนะคะ ดังคลื่นลมขีดทับไว้มาระดมอยู่ในอกครูไม่ต้อง คลิกสไลด์ตามนะ ให้ตามไหม มีในสมุดแล้วใช่ไหมคะ ดังคลื่นลมมาระดมอยู่ในอก มันป่วนปั่นเว้นวรรคงันงกเว้นวรรคจนอกสั่น หน้าบึ้งแผดเสียงเยี่ยงกุมพันนะคะ หน้าบึ้งแผดเสียงเยี่ยงกุมพันนะคะ เดี๋ยวครูคลิกตามนะ คำว่าในวรรคที่3นะคะหน้าบึ้งเว้นวรรคแผดเสียงเว้นวรรคเยี่ยงกุมพันมีกี่คำคะวรรคนี้ หน้าบึ้ง แผดเสียงเยี่ยงกุมพัน1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งวรรคแบบนี้นะไม่ต่ำกว่า7ไม่เกิน9นะคะ แยกเขี้ยวฟัน เว้นวรรคเสียสง่าเว้นวรรค ไม่น่าดู แยกเขี้ยวฟันเสียสง่านะลักษณะการแต่งกลอนเนี่ยถ้าเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้งถือว่าเป็นหนึ่งคำนะคะหนึ่งพยางค์เนี่ยนะคะ แต่ว่า จะนับเป็นคำในการแต่งคำประพันธ์นะคะ จะไม่เหมือนกับการเขียนโดยทั่วๆไปถ้าคำว่าสง่าเนี่ยออกเสียงสองพยางค์แต่ว่าเป็นหนึ่งคำใช่ไหมคะถ้าลักษณะการเรียนในเรื่องคำโดยทั่วๆไปแต่การแต่งคำประพันธ์เนี่ย ก็จะนับเป็น สองคำนะคะ แยกเขี้ยวฟันเสียสง่าไม่น่าดูนะออกเสียงทั้งหมด กี่พยางค์คะ9นะคะ นักเรียนเว้นวรรคดูให้ดี มาดูในบทต่อไปนะคะ ขาดสติ เว้นวรรคตรีตรองเว้นวรรคใจหมองมัว นักเรียนอย่าคุยกันสิคะ ขาดสติตรีตรองใจหมองมัว เว้นวรรค มักทำชั่วเว้นวรรคขุนหันเว้นวรรคการเว้นวรรคภายในวรรคนะที่ครูอธิบายนักเรียน หลายคนปฏิบัติตามเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้ฝึกการอ่านนะครูให้คะแนนด้วยนะคะใครที่ ปฏิบัติตามที่ครูแนะนำนะคะ ไม่ต้องห่วงเอกสารหลักฐานมีไว้ในสมุด นะ ถึงจะมีเว้นวรรคปรีชาเว้นวรรคปัญญาฟู หากไม่รู้เว้นวรรคระงับโกรธเว้นวรรคโทษร้ายจริงนะคะ มาดูบทสุดท้ายนะคะ ควรคุมใจ เว้นวรรคไว้ให้เหมือนเว้นวรรคทะเลสงบ วรรคที่สองจะประสบเว้นวรรคผลดีเว้นวรรคเป็นที่ยิ่ง ต้องใจเย็นเว้นวรรคเข้าไว้เว้นวรรคไม่ไหวติง เขาชนะเว้นวรรคกันพระนิ่งเว้นวรรคมีถมไปนะคะ เว้นวรรคคือใช้เครื่องหมายทับใช้ปากกาสีแดงขีดขั้นไว้นักเรียนจะได้แบ่งวรรคในการอ่านได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูขอ กลับมาที่ สไลด์ที่14นะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนทุกคนนั่งตัวตรงนะคะ การเปล่งเสียงในการอ่านทำนองเสนาะนั้นนักเรียนต้องนั่งตัวตรงนะคะนั่งตัวตรง มืออาจจะวางปากกาก็ได้ตามองที่สไลด์ที่ครูกำหนดให้หรือว่าในสมุดก็ได้ นักเรียนทุกคนควรที่จะเปล่งเสียงออกมาให้พอเหมาะไม่ดังมากไปไม่เบาไปให้ได้ยินเสียงของตนเองนะคะอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่านักเรียนอ่านได้ถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฝึกการอ่านนะคะ อ่านพร้อมกันก่อนแล้วเดี๋ยวมี สิ่งที่ต้องแก้ไขนะคะเดี๋ยวครูจะ แนะนำให้ลองอ่านพร้อมกันก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะให้สัญญาณ1 2 3นักเรียนอ่านเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ1 2 3ดังกว่านี้ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ครั้งหนึ่ง1 2 3ความโกรธนั้นมันเหมือนทะเลบ้า คลื่นซัดซาสาดโคลมโหมทะลัง ลมกระหน่ำซ้ำคลื่นคลื่นคลื่นมา เหมือนอุราพลุงโชดเพราะโกรธครัน ดังคลื่นลมมาระดมอยู่ในอก มันปวนปั่นงันงก จนอกสั่น หน้าบึ้งแผดเสียงเยี่ยงกุมพัน แยกเขี้ยวฟันเสียสง่าไม่น่าดู ขาดสติตรีตรองใจมองมัว มักทำชั่วหุนหันพลันอดสูง ถึงจะมีปรีชาปัญญาฟู หากไม่รู้ระงับโกรธโทษร้ายจริง ควรคุมใจไว้ให้เหมือนทะเลสงบ จะประสบผลดีเป็นที่ยิ่ง ต้องใจเย็นเข้าไว้ไม่ไหวติง เขาชนะกันเพราะนิ่งมีถมไป พอจะอ่านได้ไหมคะ พอจะอ่านได้ไหม ครูขอกลับไปที่สไลด์ที่14นะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะ จะสุ่มตัวอย่างให้นักเรียนออกมาอ่านนะคะอ่านพร้อมๆกันทั้งต้นทางและปลายทางก่อนในชั่วโมงนี้นะคะ นั่งตัวตรงนะคะเปล่งเสียงออกมาให้พอเหมาะให้ได้ยินให้ชัดเจนนะคะจะได้รู้ว่าตัวเองนั้น ต้องแก้ไขตรงไหนหรือว่าดีแล้วนะคะ พร้อมกัน1 2 3ความโกรธนั้นมันเหมือนทะเลบา คลื่นซัดสาสาดโคลมโหมทะลัง ลมกระหน่ำซ้ำคลื่นคลื่นคลื่นมา เหมือนอุราพลุ่งโชดเพราะโกรธครัน ดังคลื่นลมมาระดมอยู่ในอก มันป่วนปั่นงานงกจนอกสั่น หน้าบึ้งแผดเสียงเยี่ยงกุมพัน แยกเขี้ยวฟันเสียสง่าไม่น่าดู ขาดสติตรีตรองใจมองมัว มักทำชั่วหุนหันพลันอดสูง ถึงจะมีปรีชาปัญญาฟู หากมิรู้ระงับโกรธโทษร้ายจริง ควรคุมใจไว้ให้เหมือนทะเลสงบ จะประสบผลดีเป็นที่ยิ่ง ต้องใจเย็นเข้าไว้ไม่ไหวติง เขาชนะกันเพราะนิ่งมีถมไป สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนก็ได้ฝึกการอ่านทำนองเสนาะนะคะนักเรียนจะอ่านได้ดียิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อนักเรียนไปฝึกการอ่านบ่อยๆอ่านซ้ำหลายๆครั้งนะคะพยายามอ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์แล้วก็การเปล่งเสียงในแต่ละคำรูปแบบของคำวรรณยุกต์นะคะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ